ซีมอบความสุขให้ทุกคน
หูฟังแบบเฮดโฟนนะครับ ครอบหัวนะ มีไมค์นะครับ ปรับองศาได้ทั้งหน้าและหลัง 360 องศานะ เป็นระบบสเตอริโอซ้ายขวา มีที่ปรับเสียงบนสาย นะ แล้วก็แจ็ค แบบแยก ระหว่างหูกับไมค์นะครับ ราคา 169 บาท เอ้ย 159 บาท
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสและ ออโต้ <laughs> อะไรออโต้ออโต้เฉยๆนี่แหละนะครับ ในรายการ เหนือการรีวิวทางช่องเหนือการรีวิวและ108 Share นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องและทดลองใช้งานหูฟัง ยี่ห้อ น่าจะ Solic นะ รุ่น SLR 650 MV นะครับ เป็นหูฟังสำหรับคอมพิวเตอร์นะ เพราะว่ามันจะแยกหูออกเป็น 2 สายนะครับ หูสายที่เป็นหูฟังสเตอริโอซ้ายขวาเส้นหนึ่งแล้วก็แจ็คหนึ่งนะ แล้ว <laughs> ก็อีกสายหนึ่งคือสายไมค์นะครับ ราคา 159 บาท <laughs> ถูกมากนะจาก Big C แต่ว่าเราว่าใน Shopee ก็น่าจะมีขายนะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับนะอันนี้น้องออโต้ซื้อเองอีกแล้ว
ทะเล
โอ้ยมันล่ำซ้ำจังเลยว่าช่วงนี้ <laughs> โอเค อ่ะ เริ่มการรีวิวเลย
แกะกล่องก่อน
ทำไมถึงซื้อก่อน ระหว่างแกะพูดไปเลย
ไม่มีหูฟัง
ไม่มีหู แล้วทำไมไม่เอาแบบ ตอนที่ไปซื้อด้วยกันเนี่ย เราก็ถามว่าทำไมน้องเอาอันนี้อะไรเงี้ยทำไมถ้าชอบแบบมีสายทำไมไม่เอาแบบเล็กๆแบบที่เป็น in ear หรือ earpod แต่ว่าเป็นแบบมีสายนะแบบ AirPod ของ iPhone อ่ะแบบหูฟังที่มันแถมมากับมือถือทั่วไปอะไรเงี้ย น้องบอกว่า มันมีสายแล้วมันก็เล็กเกินไปใช่ไหมมันพันกันเนาะรุงรังใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าไม่ชอบการไม่มีสาย ถ้าไม่ชอบการที่มันมีสาย แล้วทำไมไม่เอาหูฟังบลูทูธ ก็ให้คำตอบว่า
กลัวหาย
ดูซิจะตอบเหมือนเดิมไหมกลัวหาย กลัวแบบลืมเอาใส่กระเป๋าแล้วเอาไปซักเหมือนพี่อะไรเงี้ยนะ <laughs> อ่ะโอเค แกะออกมาก็มีแค่นี้เลยเดี๋ยวอ่านไอ้นี่ก่อนนะ คุณสมบัติก็คือ เป็นหูฟังสเตอริโอเนาะอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็มีไมค์ให้ด้วยเนาะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกลำโพงในหูฟังอันเนี้ยก็คือ 40 มิลลิเมตรหรือ 4 เซนนะครับ sensitivity ก็คือความไวต่อเสียงนะ 103 เดซิเบลนะ จริงๆแอบแกะกล่องแล้วก็ฟังไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็คือน้องน้องเขาฟังมาในรถนะ แล้วเราก็ขับก็ได้ยินเสียงออกมาเลยนะฮะ เปิดสุดๆเนี่ย แล้วก็ impedance ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้คำแปล 30 โอห์ม แล้วก็ frequency response 20 Hz ถึง 20,000 Hz นะ rate power รายการช่องเด็กจริงป่ะวะเนี่ย <laughs> เออ ช่างมันเถอะนะฮะ แล้วก็ power capacity 1,000 มิลลิวัตต์เหรอ ใช่มั้งนะ แล้วก็ cable length สายนะครับ ยาว 2.5 เมตร 2.5 เมตรนะครับ แล้วก็ plug type นะครับ ขนาด 3.5 มิลลิเมตรแบบสเตอริโอนะ โอเค ก็ที่เขาบอกว่าเป็นหูฟังสำหรับ คอมพิวเตอร์ก็คือ ซึ่งเราอธิบายไปแล้วแหละในดอกตอนแรกนะครับ ก็คือมันจะแยกออกเป็น 2 เส้นแบบนี้นะ จะไม่ใช่แบบรวมเป็นเส้นเดียวแบบนี้ ดูแค่อันนี้ก็พอนะ เขาเรียกว่า TRRS แบบนี้นะ อันนี้จะเรียกว่ามันจะมี 3 ขีดสีดำแล้วก็ 4 ขีดสีทองหรือเงินก็แล้วแต่นะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นแบบ TRS นะ สีเขียวจะเป็นรูหู สีชมพูจะเป็นรูไมค์นะครับ โอเค หน้าตาหูฟังจะเป็นแบบนี้ ก็พบได้ทั่วไปใน ห้อง Sound Lab <laughs> เกิดทันกันไหมห้อง Sound Lab ห้องคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเนาะตามโรงเรียนก็น่าจะใช้หูฟังเกรดระดับประมาณนี้ ปรับได้ไหมอันนี้
ได้
ได้ โอเค อ่าฮะ แล้วก็มีไมค์อันนี้ก็ปรับองศาได้เช่นเดียวกันลองใส่สิ
นะเอาอันนี้ลงดีกว่า
ดุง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  <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลองเสียงกันครับ
ใส่อันนี้ด้วย
เนี่ยยัง ก็เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ว่าไอตัว Y junction เนี่ยมันมีประโยชน์ไหมนะ กับการที่เราจะเอามารวมหูฟังที่มันแยกออกเป็น
เพลงอะไรพี่
2แจ็คแบบเนี้ย เพลงรถแห่ เพลง cover อ่ะซึ่งตอนที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็เตือนน้องนะครับว่าเอ้ยระวังมันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าหูฟังของมือถืออะแจ็คตัวเมียของมือถือมันจะออกแบบมาให้มัน support กับ กับแจ็คแบบนี้ใช่ไหมแบบ TRS ขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือมี 3 ขีดสีดำอย่างเงี้ยนะแล้วคราวเนี้ยอันเนี้ยมันมี 2 ขีดใช่ไหมที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วเอาไปเสียบกับตัวเมียที่มี 3 ขีดมันจะใช้ได้เหรออะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้นะอันเนี้ยดังอยู่นะครับ อ่ะเอามาให้กล้องฟังหน่อย
ฮะ อะไร
<laughs> เอามาให้กล้องฟังหน่อย
พี่ลองฟังดูแบบเสียงมีทุ้มมีอะไรเสียงดังมาก มา
ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ฝั่งนี้ R
ทำไมมันดับ
ดับให้ดูไฟ จอมันดับประหยัดพลังงานเฉยๆฝั่งนี้ R คือย่อมาจาก right แปลว่าขวา ฝั่งนี้ L ย่อมาจาก left แปลว่าซ้าย <laughs> ดังอ่ะ แล้วก็ไม่หนีบหูมากด้วย มีเสียงทุ้มด้วยนะฮะ เนี่ย ลองฟังดูแล้วกันกล้อง <laughs> แต่ว่ายังไงยังไงนะ ต่อให้ไมค์ดียังไงนะ ไมค์ของกล้องดียังไงนะ ก็มันก็ไม่สามารถที่จะเก็บรายละเอียดของเสียงได้ทั้งหมดนะครับ มันต้องไปลองอ่ะ แต่จริงๆ อันนี้เราก็ไม่ได้ลองก่อนที่จะซื้อมาเนาะ นั่นแหละ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลอง ไอ้นี่สิ
อะไร
ลองถอดออกมาแล้วก็เสียบกับไอ้ตัวนี้ ซึ่งไอ้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าสภาพดีนะ ตอนเนี้ยก็คือหมุนได้แต่อันเนี้ยหมุนได้ <laughs> แปลว่าสายขาดหรือเปล่าข้างในอย่างเงี้ยนะเสียบให้ถูกนะ
อืม
เขียวหูฟังชมพูไม้นะ แล้วก็ต้องเปิดกล้องขึ้นมา แล้วก็อัดคลิปแล้วดูว่าแบบ ไม่เข้าใช่ไหม อ๋อ อ่ะ เสียงไม่เข้าเฉย
ลองถอด
มันไม่สุดใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ ทำไมเสียงไม่เข้าอ่ะ
อันนี้หรือเปล่า เนี่ยอันนี้
ทำไม
แต่อันนี้มันแบบติดกันเลยนะ ยังไม่ติด
นี่ <laughs> เสียงออกลำโพง <laughs> ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แต่ เมื่อกี้พี่พูดอ่ะ ได้ยินใช่ปะอันเนี้ยมันหมุน เนี่ย <laughs> มันอาจจะพังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่คีย์ประเด็นสำคัญของคลิปนี้อยู่แล้ว คลิปนี้ก็คือมารีวิวหูฟังราคา 159 บาท ที่แบบให้เสียง ครบทุกย่าน ทั้งเสียงทุ้มก็มีเสียงแหลมก็ชัดอย่างเงี้ยนะ นะฮะ โอเค ประมาณนี้แหละ จบแล้วเนาะ <laughs> อ่ะ ใส่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ่ายคู่กันอย่างเงี้ย เป็นรูปปก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับน้องๆหนูๆนะฮะสายมักม่วน <laughs> ถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ